สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ <coughs> คลิปนี้เราจะมาวาดเพื่อนของชินจังนะครับ คือมาซาโอะคุงนะครับ เราจะวาดโดยใช้หมึกเลยแล้วกัน อันดับแรกเลยนะครับ วาดให้นะครับปากกาตามมานะครับ อันดับแรกวาด เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับ เพื่อจะเป็นตรงส่วนของหน้าผาก แล้วเราก็จะวาดเป็นหน้า หัวกลมๆเลยนะครับ มาซาโอะคุง อันนี้จะเป็นหัวโตมากเลยนะครับ รูปนี้ แล้วก็ หูนะครับ คราวนี้ก็ เป็นหน้าผากนะครับ มาซาโอะคุงหัวโตมากเลยรูปนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหัวโล้นนะครับ หัวโล้นก็จะมีเป็นจุดๆ เหมือนผมขึ้นสั้นๆนะครับ จริงๆจุดไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ตานะครับ ตามาซาโอะคุงจะเป็นตา เล็กๆติดๆกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ขอบตาบน ใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็ คิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ หน้าที่มีท่าทางกังวลหน่อย จมูก แล้วก็ปาก เราจะทำท่ายังไงดี วาดเป็นตัวก่อนนะครับ เสื้อ แล้วก็แขนเสื้อนะครับ แล้วก็ แขนลงมา มือ แขนเสื้อ แล้วก็แขนงอลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็มือ คราวนี้ก็เป็นขานะครับ ขาเป็นรองเท้า แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็วาดเป็นรองเท้า นะครับ เอาทำเป็นเหมือนจะเหยียบเปลือกกล้วยแล้วกัน มาซาโอะคุงเพื่อนของชินจังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ายากนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาวาดแป๊บเดียว ถ้าคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ